สวัสดีครับผมนะพบกับผม KyNikKer นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ Devil May Cry ครับผม มาผมภาค <laughs> ภาคล่าสุดนะครับ ซันว่า ดี เอ็ม ซี อะไรเงี้ย ไม่มีเสียงเลย
Yes, by close of trading Friday.
เออ <laughs> ขอเสียงหน่อย อ้าว มันในเนี่ย
No, you can't have more time. You know the terms,
โหกล้องวงจร
you know the consequences.
อือหือ แห้งแรงไปหมดครับแถวนี้
No, this is not a veiled threat.
โอ้ยศสามดาวมึงโหดแล้วเนี่ย
This is a direct one.
โอ้ รับไม่ได้ครับ
Should you fail to comply,
<laughs> รับ หน้าไม่ได้
the collapse of the economy will be on your head. I will make sure that you are stripped of power,
อือหือ กูรับหน้ามึงไม่ได้ครับ
shamed, and hated.
เฮีย
Is that clear enough for you?
โอ้โห
Well, Friday it is.
อะไรอ่ะ
You have a good night,
อือ หือ
Mister President.
ผมรับหน้าคุณไม่ได้ครับ โอ้โห วางโทรศัพท์อย่างกับของเล่นแน่
My darling?
นั่นแหละของเล่นของคนรวยครับ
Over a trillion. Soon I will own everything within.
เฮีย รับหน้าไม่ได้ครับ
I will control the world through debt.
ไอสัตว์หน้ามันโคตรเชี่ยเลย
I have absolute power.
The world is at last your bitch, as am I.
ไม่แก่ก่อนไหมนี่หว่า
Grab it by the hair, bend it over, and... What's the matter?
ไอ้เหี้ย
What? What's the matter?
อะไรเนี่ยเอาไอ้เอ้ามันตาบอดนี่หว่า
A loose end.
A loose end, what?
อะไรครับ
The son of the traitor Sparta.
เปิดเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
Him.
He's still out there.
เฮ้ย
The hunters will find him.
ตอนไหนกูจะได้ เล่นเนี่ย งั้นผมขอ
They found Sparta and his whore.
ตัด ไปแล้วกันนะครับผม มาแล้วนี่มันมันฉากไหนเนี่ยก็ตัดมามาถึงตรงเนี้ย กดไปกดไปเนี่ย เท้าใครวะ อ่านะครับ เนื่องจากที่ผมจะเล่นเนี่ยผมก็ได้ศึกษามาแล้ว คือไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ แค่แค่ดูนะครับ แค่ดูว่า
The masked lunatic you saw there
มันเรื่องเป็น ไงมั่งครับดูแต่ part 1ไปก่อน
claims to represent an organization called the Order.
อ้าว ไอ้ดันตุ๋ยเนี่ยว่ะ
Now, this group
อ้าว
has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks.
ดันเต้แม่ง มานอน ในบ้าน
He is undoubtedly a traitor
ในรถ รถบ้านนะครับ
and a terrorist.
มันใช่หรือเปล่าหรือว่าบ้านเฉยวะ
And I, for one, am not for the death penalty.
ก็ไม่รู้ไอ้ยัดแค่โอ้โห สาว ควร
What are you going to do?
อ้าวหาย
Illegally shoot
ไม่เปื่อยเลยสัตว์
bitch.
ไอ้เหี้ยเราหกหกหก
Bob Barbas, just doing God's work.
โอ้ยอร่อย ออกมาแล้ว โอ้โหไม่อือหือ ชีเปลือยเลย ครับ
Who are you? What do you want?
You were careless. You left a trail. Now he's on to you.
ไอ้เหี้ยไม่ อายไงวะฮะ
What are you talking about? Who's on to me?
กูจะอายทำไม
The hunter demon.
ก็ดูคนเต็มไปหมดเนี่ย อะไร ใครมอง
He's here.
อาจารย์ใครมองเนี่ย โอ้โหเหยียดเคนี่มันใครเนี่ย โอ้ว้าวมันช่างใหญ่จริงๆเลยจอร์จ
Demon scum.
อ่าเหม็นปาก อ๋อ
You're gonna have to fight your way out.
ไอ้ผู้คนพวกนี้มันอะไรกัน คือว่าไอ้ตัวนี้มานะมันก็กลายเป็นเมืองร้างๆไปเลยครับผม โอ้โห โอ้ย ทำอะไรเมืองเนี่ย ฮะ มันคือบททดสอบของเราใช่ไหม
Back in limbo.
Fuck bitch shit หนีแล้ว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 อะไรอะปืนอะ โอ้โห โอ้กูเปื่อยอยู่นะเนี่ย
Get your filthy fucking claw off my trail.
ไอสัตว์มึงยิ้มทำผ้าอะไรวะ โอ้กระตุกอีกอืมอืมโอ้ยไม้เป็นตอน อือตอนอ๋อใส่เสื้อ โอ้เรื่องฮอทดอกเมื่อกี้แท้ก็พิซซ่า ใส่กางเกงโอ้ด้วยความรวดเร็วนะครับ อ่าก็ใส่ถุงเท้านะครับ เอาแหลกแหลกกึกกึกกึก โอ้โหมึงทุบบ้านกูนั่นน่ะ แล้วกูจะมีที่ซุกหัวนอนไหมน่ะโอ้โหทำงี้ กูอยู่ไม่ได้เนี่ย อ้าว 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 เสร็จเลยอย่างเงี้ย ทำคอเออเฮ้อด่ามาแล้ว โอ้มันเออ
You wanna fight?
ไอสัตว์
Let's go.
มาเลยน้องเอ้ย พี่พร้อมแล้วเจ้า มันฟันตอนไหนวะอ๋อเลขหนึ่ง ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เป็นไงอะกูเซอะ ไหนวะ อ้าว มึงอะไรครับนะ โอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอสัตว์กูเอาอีกได้เปล่าฮะ อ้าวเอาใหม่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  อ้าวมันตายพอดีอะเวนเลยโอ้ นี่มันมันจริงว่ะ เอ มาอีกทำไมเนี่ย ฮะมาอีกทำไมเหรอ เอกค่ะ ตรงไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนครับ อ๋อ เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้วนี่จับไม่ได้ดิจับไม่ได้ดิเอาไงอะอะฮะ ฮะฮะปุ๊บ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 อ้าว อ่าอ่ามามา เอ้ยจับไม่ได้จับให้ได้สิไฟ เย็ดเค โอ้โห ว้าว เนี่ยครับทางก็สามารถไปได้แล้วเอ้า
Who said that?
ไปครับท่าน เอ๊ะ นี่ ปืน
My guns?
ปืนผม ปืนกูมบูม ใครเอ้า อยู่บนยกส่งด้วยครับ อย่างนี้กูต้องวิ่งครับ อะไรมึงจะกระตุกอะไรอีก กระตุกหาอะไรแต่ อือหือ โอ้ย โอ้ย ดันเต้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่เป็นไงอ่ะ โอ้เย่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 จอส โอ้ว้าว ต้องผ่านไปให้ได้ ต้องผ่านไปให้ได้ โอ้ย อ่า ได้ปืนแล้ว ตีนักเกิดมาเลยจอส
Ebony, ivory.
โอ้โห ยิงสมันเลยครับ สกิดครับ สกิด ไม่เข้าหนังหัวกูเลยเขาบอก มากูไปแล้ว ไอ้บ้านี่โดดแต่น้ำเว้ย แล้วก็เป็น อ่า ปอดบวมหรอก โอ้ย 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 โอ้ย
Target practice.
โอ้ย
Right on.
มาดิ ปืน ผลเลขสี่ ไอสัตว์ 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 ตายดิปะ ตายดิ เอา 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 อยากเละใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ อ๋อ อย่างนี้ใช้หลบ หลบ หลบได้ครับ เป็นไงครับ ผม อืม จะเล่นอะไรต้องเล่นให้เมฟครับ หาเล่นครั้งแรกนะเนี่ย มันเป็นเกมอะไรที่น่าเล่นมากครับ โอ้ย เป็นเกมที่น่าเล่นสุดๆไปเลย ไอ้สเปนเอ้ย โอ้ ตายสมอย ไอ้บ้า ฮะ อะไรครับพี่ อะไรครับพี่ ไปละโว้ย เย้ เอื้อ เอานอน เอานอน แตกไปเลย ดันตุยนี่มันโหดไล่จริงๆเลยดันตุยนี่ ยิงใครเอ่ย อ่า ยิงเข้าไป เอายิงเข้าไป อ่า อ่า ยิงเข้าไป เอายิงเข้าไป เอายิงเข้าไป เย็ดแช่ ตายห่ากันหมดครับท่าน ไปกันต่อได้ เฮ้ย นี่มันแมง มึงอะไร มึงอะไร แมงมุมเหรอ โอ้
Dante! Don't shoot!
ดันเต เฮ้ อ
My name is Kat. I'm not a human.
อะไรกูยิงมึงเนี่ย
In the world, you're in limbo.
ทำไมยิงไม่ได้ไหม
How come I can see you clearly?
เอ้า ทำไมกูเป็นอย่างนี้แล้วทำไมมึงเป็นงั้นน่ะ
I'm a medium, a, a psychic. I can phase into limbo and communicate with you.
อ๋อ เราอยู่ คนละมิติกันน่ะ
I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
อะไรข้างหลังวะ
And if I pull the trigger?
I'll die.
มือคนอยู่ ไม่ละมิติกันนะใช่ไหมครับ
I'm risking my life here for you.
น่าใช่ มั้ง
I want to help.
พูดเองตอบเองเลยจะจ้องนั่นแหละปืนออกเออ
Need you.
The hunter has dragged you into limbo.
ปืนลั่นมาทำ หาอะไรกันได้เนี่ย
I can get you out.
I've been down here before. I know how to get out.
อะไร วะ
I'll fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
I don't want to fight the hunter. He's not your regular demon.
โอ้เย็ดเค
Follow me. Now.
มาเลยครับ ไปกันเถอะครับ ไปกันต่อต่อเอ้ยแมงเอาแมงมุมเหรอกูเกลียดแมงมุมอืม
Where'd she go?
เอ๊ะนี่มันอะไรเนี่ย มันขอความช่วยเหลือของเราขอความช่วยเหลือเหรอฮะช่วยเหลือใช่ไหม เอาไปเลยช่วยเหลือ ให้ฟรีฟรีครับ โอ้ยมันสวนสนุกนี่ว่ะ อะไรเนี่ยอยากเล่นเกมเอ้ยอะไรเนี่ยฮะฮะ กูจะเล่นเกมทำไมวะ เอา เอ๊ะแค่หน้าเส้นจังวะ ไอ้สัตว์ นี่อ่ะมันวะมันวะ เอาไปแดกเอาไปแดกเอาสอยตีกอล์ฟเอาตีกอล์ฟเอาตีกอล์ฟหัวสวิงเออเอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยมันตีข้างหลังนี่ต้องนี่เอ้ยเอ้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 แม่เล่นครั้งแรกมันโหดจังวะมันโอ้ เพลงก็ล็อกด้วยมันสุดยอดเอ้ย อือหืออย่าเพิ่งพี่ ใจเย็นครับพี่ครับใจเย็นครับ อืม บอกให้ใจเย็นไงนะ บอกให้ใจเย็นไงโอ้โหมึง ไม่อ่านแล้วกูอยากเล่น <laughs> อีตาย เหมือนจังวะ ไอ้ดันตุ๋ย เอามาถูกทางเลยเว้ย อะไรเนี่ย โอ้โห อย่าขี่ม้า อย่าขี่ม้า เฮ้ยขี่ม้าเว้ย เอาเอา ขี่ช้างสวรรค์ก็ได้ไหม อะไรอะ โอ้ยเย่ เอามีดเอาปืน ขอดูหน่อยแล้วกัน ค่ายิง โอ้ยยิงระยะไกลโคตรพ่อง เฮ้ยอะไรวะขอดูใหม่ โอ้ที่ที่ที่ อือหือช่างสวยงาม เออมีแต่ท่าอย่างเงี้ย อะไรวะ อ๋อตกไกลเหรอ คอมโบต่อ ไอ้เหี้ย ขอลองคอมโบ ปล่อยโอ้ ปล่อยเออ ปล่อยเออเข้าใจแล้วครับ มึงตายไทยเวนเอ้ย มาสิวะ พอแล้วครับผมจะออกยังไงเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วครับออกไม่เป็นเลยเว้ย นี่ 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 นี่ยังไงอ่ะกูจะออกครับ เอ้าเวียนชิบหายนะครับ หยุดชะงักเวลา ขอดูหน้ามันหน่อยครับ แม่โหดร้าย พอเลยครับ ในที่สุดผมก็ซื้อท่าใหม่มาได้แล้วนะครับ แล้วต่อไปก็ไปไหนเนี่ย อ้าว โอ้โหเสียงล็อกมาเลย ต้องโยกหัว อ้าว <coughs> ไอชิบหายตัวพ่อมาแล้วครับ
How did it get up there?
อ้าวชิบหายมีเด็กเว้ยเฮ้ย ใช่ปะวะ มึงกลิ้งมาทำไมครับมึงไม่ใช่แจ็คสเปโร่ภาค Scary Movie สมัยเหี้ย อ้าว เย็ดแค่อ๋อเห็นเสื้อนี่เอง <laughs> ใส่เสื้ออย่างเท่เลยเว้ย
Breaking news. We go live
อันนี้ก็ในเรื่องเป็นจริงอันนี้ก็ไหลมาเองเลยครับ
Can't believe what I'm seeing.
โอ้โห ไหนไหนขอวิ่งตามหน่อยอ้าว อ่ายิงไอ้เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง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  วิ่งมา อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาโอ้ย อย่าเพิ่งมาดิวะเฮ้ย โอ้ยไอสัตว์โบยอย่าเพิ่งมา ฮะอะไรเนี่ยไอ้ยะไอ้บ้า ไม่แล้วไม่ไหวแล้วฮะ อะไรครับคุณครับ อุ้ยระเบิดโอ้ย จะอะไรกันนะกันนะฮะโอ้ยยิงยิงพลาดเลยครับ พลาดไปเลยเมื่อกี้ ยิงหน่อยไอตัวบินอยู่เนี่ยขี้แม่งเรื่องอยู่ได้โอ้ยอ้าวผิดทางแล้วเพื่อน อุ้ยโอ้ยลืมดู ตายสิฟ้าเฮ้ยว้าว ขอหน่อย แม่มาแล้ว อย่ายิงนะเว้ย กูหลบได้แล้วเว้ยอุ้ย เด็กฮะ นะกูบอกแล้วกูหลบได้โอ้เรื่องอะไรมันอยู่หลบไม่ได้ ยิงมาดิยิงมาดิ ยิงโอ้โห ผมมาให้เหรอโอเคเดี๋ยวผมตามไปครับ อ้าว อ๋อทางผิดอ้าวทางผิด ท่านไหนมึงไงจบเนี่ย โอ้ยแมงมุมแมงมุม แมงมุม เอ้าดันมากวนตีนกูอีก โอ้โหไอ้เหี้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มึงมึง มึงช่างหลอนอะไรอย่างนี้ครับ เอาอย่ากวนตีนนะเว้ยเฮ้ยเอ๊ะนี่มันอะไร ผ่านไปไม่ได้เว้ย โอ้ โอ้ยก็ตกใจหมด มาครับ เราจะมาสดกันแล้วครับ มีดครับมีดเอามาทำไมมีดเนี่ยเอ้า เว้ยเหม็นปากไอ้บ้า เฮ้ย ปากไม่แปรงฟันเนี่ย เอาแมงมุมตัวนี้ไงเดี๋ยวเออ มาครับต้องเก็บครับ กูกะจะเล่นเกมอยู่แล้วมันก็ เอาเลยวะอ้าว อีพีเด็กเป็นไรครับ ไม่ไปเหรอไปทางนี้ดีกว่า ไอ้ลมร้อนบอกให้มาทางนี้ครับเราก็ต้องมาทางนี้ นี่ไง โอ้ยโอ้ยเซอะไรครับอะไรอะไรโอ้ย ไม่ไปไม่ได้วะ ผีถูกทรมานด้วยไฟฟ้าสถิต อ้าวแมงบลุมแมงบลุม เบลงบลุมเบลง มันห้องอะไรเนี่ยห้องนาฬิกายังไงวะกลไกเยอะเหลือเกิน stop เอา
Not.
มัน exit ทางนั้นน่ะทางออกอะ อ้าว
Yeah, whatever.
อีเหี้ยผีเด็กอ้าวอ้าวเอาเลย เอาเลย กูงงเลย ไปเออไม่หลบทางเอ้า มึงจะมาจากไหนก็เรื่องของคุณครับ กูไม่สนครับกูฆ่าอย่างเดียวเอ้ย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  อยู่ไหนเอ้ยฮะฮะฮะ กูไปละ โอ้ยอย่าวิ่งเข้ากลไกดิ เฟืองอะ กูรู้ครับมึงง้างแล้วกูหลบแน่นอนครับ คุณง้างแล้วผมก็ต้องหลบคุณโอ้ โว้เย่โว้โว้โว้ ไม่มันมันวะกินเนี่ยเนี่ย อ่ากรีนเลย ยินออฟเหรอเอามาทำมะเขืออะไรครับ ไม่เอาไว้เอา exit โอเคทางออกอ้าวจะไปไหนอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว ต้องข้ามไป โอ้ยเย็ด มันภาพลวงตาภาพพื้นหลังลิเกนี่มา เนาะ ไอ้ไอ้ไอ้ผมกูใหม่ด้วยเหรอ
A million years.
ไอ้เท่เท่เท่ไอ้แคนอยู่ไหนวะอ๋อเมื่อกี้วิกครับวิกวิกอ๋อ
That won't work.
Why not?
He's bulletproof.
ปืนมันยิงมึงไม่เข้าหรอกเอ้ยปืนยิงมึงมันยิงเอ้ยปืนมึงอะยิงมันไม่เข้าหรอกเออ
There's a rift up ahead.
โว้เย่
I'll take you back to the real world.
เลขสอง
Come back for the water.
เอ้ากูตก เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเนี่ยเจออะไรเนี่ย ขออัพก่อนแล้วกัน อยากได้นี่ว่ะเท่ดีเฮ้ยไม่เอา จะเอาปืน อ่ะจะเอาปืนเนี่ย โอ้เท่เท่เท่ โอ้ย <laughs> ตกไปเลย ตกไปเลยครับ เออนั่นไง นี่โอ้เท่เท่เท่ ต้องตามอีโอ้ โอ้บ้านลอยบ้านลอยโอ้บ้านลอยเลยเอาบ้านลอยเลย มันสวนสนุกเชี่ยอะไรวะ ทางออกอยู่นั่นทางออกอยู่นั่น อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้ที่มันอะไรนักหนามะฮะ มามาสดกับกูดิ
Okay then.
เอออะไรนักหนามาสดเลยมา
Dante, wait!
กูทนมาหวา เออระเบิดหน้าไป หน้ายับเลยสินาย
It's working. You can fight him now.
เมาเลยเอา อะไรอะต้องทำลายที่แสกหน้ามัน
Hunters are brutal fighters.
So am I.
ต้องเอานิ้วก้อยจิ้มเข้าหน้ามันครับ นี่เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะนิ้วก้อยเนี่ยสะกิดหรือเปล่า นิ้วก้อยเป็นไงครับนิ้วก้อยครับ ยิงแล้วก็วิ่งยิงแล้วก็วิ่งครับ เฮ้ย เด้อ ไปละกูไม่ไหวมันโดดมันโดดมันกระโดด หืดโป้งโอ้เป็นไงครับรถเยอะเปล่าเนี่ยอ่าแล้วสักหนึ่งขีดแล้วก็พอใจครับต่อไปก็สองขีดครับเอา เฮ้ย ดื้อจังวะ ปุ๊บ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 โอ้โห ทำไม่ได้เหรอครับ ไม่เก่งพอดูดิดูดิเออดูดิอ่าดูดิอ่าตายอ้าวตาย ไอ้ยังไม่ตายมันอ่อนแรงเออ เออเออขามันโอ้ย ทำอะไรดีเนาะ ฟันซึ่งๆเลยเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย นี่เอาไงอะฮะ เออไปดีกว่า <laughs> มันตื่นแล้วเราก็หนีดีครับ ปัง ไปแล้วไปแล้วอืมไม่ได้เลยครับไม่เก่งพอครับ ไปแล้วเว้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮะโอ้ยเตะกูทำไมอะกูเจ็บนะเว้ย ฮะ อะไรครับอะไรครับ หันเหมือนนอนเลยฮะนอนเนี่ยเท้าเนี่ยเหมือนนอนเอ้ยมันไก่เลยวะ เออไก่ไก่ไก่เอ้ยอะไก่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  เด็กไหนเพื่อนนี่เป็นไงเท่เปล่าเออ อยากโดนเหรอโอ้ย อยากโดนเหรออย่าอย่าบอกนะ ไม่รอดนะเนี่ยอ้าวอ้าว คุกเข่า เพียงคุกเข่าเพียงคุกเข่า คุกเข่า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  ตุยตุยตุย เอ้ยมันจะไปโดดใส่ไหนวะ โอ้ยเอาอะไรลงมาเนี่ย ไงครับไงครับเป็นไงครับ มันต้องโดนอย่างนี้เลยครับคุณเนี่ย อะไร พ่นอะไร พ่นอะไรมาเนี่ย โอ้โห มึงลอยได้มึงลอยได้ อยู่ไหนวะ มึงลอยได้นี่หว่ากูลอยไม่ได้ดิครับ เอ๊ะจะไปไหนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดโอ้ย เออมาดิครับ เอาอ๋อที่เป็นมีดของมันเอง แม่ขี้เลือดนั่นเราเนี่ยฮะ โอ้ยกูจะตายแล้วครับ โปรดชี้ทางให้โอ้ เอากรีนออฟไป อ๋อแล้วเมื่อตายเราก็จะไหนเอากรีนออฟมาแลกเหรอ เหนื่อยดิเหนื่อยดิไงเหนื่อยดิ ขอหน่อย ขอคืนหน่อยเหนื่อยแง่ กูไปละ กูไปละเว้ยทำอะไรครับทำอะไร เว้ย เอาเหนื่อยดิเอาเหนื่อยดิ ยิงต่อไป เอาละเอาอีกแล้ว ไม่เลิกใช่ไหมฮะ ฮะเดี๋ยวยิงมาดิเออเอาโอ้ยกระจอก กระจอกว่ะ อุ้ยกระจอกว่ะโอ้ย เนี่ยเป็นไงอ่ะเอาเอายิงยิงเอากระจอกว่ะ กระจอกอ่าอ่อนแรงดีครับ เช่นเดิมครับตกลงมาอ่อนแรง อ่อนแรงและอ่อนแรงเอาอย่างเดียวดิเอาเอาดิ เอา ไม่ยั้งด้วยกู <laughs> ไม่ยั้งครับ มันต้องตายครับ เราเลยไม่ยั้งครับ กูไปดีกว่า ไม่ไหวครับ เฮ้ยเป็นไงเป็นไงวิชาลมอ่ะโหดเปล่า โอ้ยหลบไม่ทันจริงอันเนี้ย เลยอ่ะอ่าหลบครับดันเต้ของเรา ไว้หลบทันครับหรือว่าไม่ทันวะ เฮ้ยนี่ไม่ทันวะ ยิงหน้าไปครับเราต้องตอดไปครับเอ้า อะไรของมึงเนี่ย ฮะไม่ทันกูล็อก ไม่ทันกูล็อก อ้าวอ้าวไงอ่ะเหลืออีกขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดเนี่ย อ้าวเหลือสามขีดเนี่ยเอาไงอ่ะเอาสองขีดเนี่ย เอาหนึ่งขีดเนี่ยตายดิ ตายดิ ตายครับต้องคุณต้องตายครับอย่าอย่าถึกครับอย่าถึกอย่าถึกอย่าถึก ตายดิครับ <laughs> ตายดิเออเอาเอาอย่างเงี้ยเหรอ ใจเล็กหมาเนี่ยฮะ กูเบื่อแล้วนะ กูเบื่อแล้วนะครับฮะ เลียได้ด้วยโอ้โห เว้ย มาดิอ่ะตูดตูดตูดโอ้ตูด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  กึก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 วาย คราวนี้ทำอะไรกูไม่ได้ อ้าวยิงไปเดี๋ยวแล้วเราสุดท้ายครับ เอ้า เฮ้ย ยิ้มด้วยมียิ้มด้วย
Game over.
อ่า game over
Son of who?
มึงมีบอสใหญ่ก่อนนะ ฆ่ามันเลยดิดันเต้
Or mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
เออเอามันเข้าไป เอาแมงวันเต็มไปเลย เรากลับสู่ มิติปัจจุบันนะครับ แล้วก็เจอ สร้อยของแม่เขาที่เขาเอ้ที่แม่เขาเอาให้นะครับ จบยังวะ อ้าวก็น่าจบแล้วล่ะ ใช่ไหมวะ โอ้เย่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 โอเค ครับผมนะผมขอจบ part นี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับผม ช่วย subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ